รอบนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU by iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้เราจะคุยเรื่องของเคสมาใหม่จาก DeepCool เนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกมันดังอยู่ละสำหรับยี่ห้อของ DeepCool นะครับหลายๆคนนั้นเลือกใช้เคส DeepCool เพราะว่าการดีไซน์ที่มันไม่ได้แฟนตาซีนะครับแต่ว่าเป็นการแตกต่างที่เรียบง่ายโอเคไหมเรียบง่ายด้วยลักษณะการดีไซน์ที่เป็นมินิมอลจ๋าๆเลย สำหรับวันนี้ครับเป็น DeepCool CH160 ตัว Plus ราคาปรับขึ้นเล็กน้อยครับสีดำ 1,890 บาทสีขาว 1,990 ตัวนี้นะครับเราต้องเล่าก่อนว่า 160 ปกติแล้วเนี่ยจะรองรับได้แค่ ITX หรือบอร์ดเล็กๆแค่นั้นนะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น CH160 Plus ตัวนี้สามารถรองรับเมนบอร์ดขนาด MATX หรือว่า Micro ATX แล้วก็รองรับ 240 มม. Liquid Cooling ก็คือรองรับชุดน้ำ2ตอนไว้ด้วยก็คือพูดง่ายๆตัว Plus เนี่ยใหญ่กว่าเดิมแต่ว่ามันยังคงความเรียบง่ายและดูดีจาก CH160 นั่นเองนะครับ Built to Base ครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้หายใจได้ตรงนี้นะครับรอบตัวเคสเนี่ยช่วยเพิ่มการถ่ายเทอากาศหรือว่า Air Flow เนี่ยมาพร้อมกับหูจับที่ด้านบนที่ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายได้ด้วยดีไซน์เหมือนเดิมเนี่ยก็คือตรงเนี้ยก็ยังคงเป็น mesh อยู่ mesh 3ด้านเลยนะ mesh ล่าง mesh บน mesh หลังตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ด้านบนตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้จะมีหูจับนี่ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายอยู่นะครับรองรับพัดลมเนี่ยด้านหน้าเนี่ย1ตัวนะ1ตัวเนี่ยจะเป็น 120มิลลิเมตรหรือว่า 140มิลลิเมตรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ด้านหลัง 1 ตัวนะครับแล้วว่าการ์ดจอยาวถึง 342มิลลิเมตรก็คือสามารถใส่การ์ดจอยาวๆได้แล้วนะแต่ว่าถ้าคุณใส่ด้านพัดลมด้านหน้าเนี่ยจะใส่ได้แค่ 328มิลลิเมตรเท่านั้นนั่นเองนะครับด้านหน้านะครับใช้งานง่ายด้วยพอร์ต USB 3.0 เนี่ย2พอร์ตนะครับ Type C Gen 1 1 พอร์ตนะครับแล้วก็ Audio Combo Jack เนี่ย1ช่องนะครับปรับแต่งอุปกรณ์เสริมได้ด้วยเช่นที่วางหูฟังตัว HB01 ชิ้นส่วนควบคุมตกแต่งตัวพิกเซลนะครับตั้งในโหมดตรงนี้ Dimension ของ Product เนี่ยก็จะมีความที่จะใหญ่ขึ้นเนาะเป็น 375มิลลิเมตรคูณ 195คูณ 323.5มิลลิเมตรครับน้ำหนักก็ 4.2 กิโลกรัมเนาะ Material เป็น ABS ครับพลาสติกครับ SPCC แล้วก็ Tempered Glass นะครับ 3.5 นิ้ว Drive Bay 1 ช่อง 2.5 นิ้ว Drive Bay ที่เป็น SSD เนี่ย1+1นะ 2.5 นิ้วนะครับแล้วก็รองรับ power supply แบบ ATX ด้วยSSD ก็ได้หรือ ATX ปกติก็ด้วยผมจำได้ว่ามันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้วตัว plus ใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันรองรับ power supply ที่ใหญ่ขึ้นรองรับเมนบอร์ดที่ใหญ่ขึ้นก็แน่นอนเคสต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ามันยังเหมือนเป็น pattern เดียวกันอยู่แต่แค่มันขยายร่างออกมาใช่ไหมข้างหน้าเนี่ย จะเป็นตัว flow สี่เหลี่ยมแล้วก็ anti dust เหมือนเดิม ตรงนี้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น anti dust เหมือนเดิมแล้วก็แต่ว่าอันนี้หูหิ้วตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิม ลักษณะคล้ายๆเหมือนเดิมเห็นไหม เนี่ยหนึ่งช่องเหมือนเดิมนะครับ กระจกเป็น tempered glass เหมือนเดิมนะครับเป็น tempered glass เหมือนเดิม ข้างหน้าใส่ power supply แบบ ATX ได้ใส่แบบ SFX ได้แล้วก็ข้างในเนี่ยใส่เมนบอร์ดได้สูงสุดเนี่ย Micro ATX ย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือ Micro ATX นะ มีปุ่มตรงนี้ power ใช่ไหม power USB 2 ช่องนะครับ 2.0 Type C แล้วก็ Combo Jack ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิเศษถ้าใครอยากได้กระเป๋าที่มันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพกพาได้ตรงเนี้ยถ้าคุณต้องการเอาคอมไปทำงานที่ไหนเนี่ยก็จะมีช่องเก็บให้เนี่ยเห็นไหมมีการบุอย่างดีนะครับ แล้วก็มีโลโก้จากตัว DeepCool เนี่ยพอเราใส่แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะฟิตเป็นแบบเนี่ยเป็นกล่องของมันเลยเห็นไหมหิ้วได้จาก DeepCool นี่จะมีโลโก้ DC DeepCool ที่กระเป๋านะครับกระเป๋านี้จำหน่ายแยกเนาะขายแยกได้ด้วยในราคาเท่านี้นั่นเองครับ ก็ถือว่ามันเป็นเวอร์ชั่นของ DeepCool CH160 ที่มันขยายร่างขึ้นมาแล้วกันเอาง่ายๆทำให้มันสามารถรองรับ power supply แบบปกติได้ แล้วก็สามารถรองรับเมนบอร์ด Micro ATX ที่มันราคามันถูกกว่า ITX นะนี่คือ DeepCool CH160 Plus ครับ ใหญ่กว่าเดิม ราคาเบาเหมือนเดิมสีดำ 1,890 สีขาว 1,990 พร้อมประกอบอยู่แล้วครับที่ iHAVECPU ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ